องค์การบริหารส่วนตำบลกระเทียม ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ขอเชิญเที่ยวงานสืบสานตำนานปราสาทมีชัย หรือหมื่นชัย ประจำปี 2566 เริ่มวันพฤหัสที่ 9 ถึงวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคม 2566 นี้ ณ โบราณสถานปราสาทมีชัย หรือหมื่นชัยตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ในงานพบกับเสน่ห์แห่งภูมิปัญญา วัฒนธรรม และวิถีชีวิตท้องถิ่น การแสดงนิทรรศการ ชวนมาช็อปกับสินค้าของดีสินค้าชุมชน และผลิตภัณฑ์โอท็อปและชุมชนท่องเที่ยวนวัตวิถีเพลิดเพลินกับการแสดงศิลปะวัฒนธรรม ดนตรีจากเด็กนักเรียน เยาวชน และกันตรึมพื้นบ้านอันทรงคุณค่าของตำบลกระเทียม วันพฤหัสบดีที่ 9 มีนาคม 2566 พบกับพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปราสาทมีชัย หรือหมื่นชัย ชมการซ้อมงานแสดงแสงสีเสียง และชมมวยการกุศลสืบสานตำนานปราสาทมีชัย วันศุกร์ที่ 10 มีนาคม 2566 ชมการแสดงเดินแบบผ้าไหม Modern Night Season of Sin และการประกวดธิดาผ้าไหม ปราสาทมีชัย หรือหมื่นชัย วันเสาร์ที่ 11 มีนาคม 2566 ชมการแสดงแสงสีเสียง นิทานพื้นบ้าน เล่าขานตำนานรัก สังสินชัย และวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคม 2566 ขอเชิญร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเช้า อย่าลืมวันที่ 9 ถึงวันที่ 12 มีนาคม 2566 นี้พบกันณโบราณสถานปราสาทมีชัย หรือหมื่นชัยตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ คืนวันที่ 9 มีนาคม ชมศึกมวยการกุศลสืบสานตำนาน ปราสาทมีชัยณเวทีมวยชั่วคราว ปราสาทมีชัยตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์มวยเริ่มชกเวลา 16:30 น.ดูคู่มวยก่อนเวลาคู่ที่ 1 เพชรบ้านเกาะลูกโคกเกาะใส่กับธนาธรสิทธิสารวัตรสายคู่ที่ 2 ลูกเพชรสิทธิสารวัตรเพิ่มและแข่งกับแท็กเตอร์เกียรติทัพไทยคู่นี้มันคู่ที่ 3 เกรียงศักดิ์เล็กสิทธิ์ป่านไอ้หนูยอดมวยเชิงสูงขอแลกบูกับเพชรสะพานสิทธิ์คาบอมแบบคุณทีผมที คู่ที่ 4 ดูยอดมวยดาวรุ่งยอดชิงชัยลูกโคกขามแลกหมัดกับเพชรทับทิมสิทธิสารวัตรสายสุดมันคู่ที่ 5 ดูยอดมวยหญิงเพชรยายสีบอพิมพ์เพชรขอสดหมัดแบบมีรางวัลติดปลายนวมกับดาราฉายลูกโคกปืนคู่นี้พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง มวยหญิงคู่ที่ 6 ดูน้องแก้มลูกบ้านตรวยเดินชนกับใบหยกพรโชควัสดุคู่ที่ 7 โอทูสิทธิสารวัตรเพิ่มแลกเขากับเชิดฉายน้อยเกียรติทัพไทยมัน มวยหญิงคู่ที่ 8 ดูน้องนันโรงเรียนกระเทียมวิทยาขออัดแหลกกับเหมยหลินพรโชควัสดุชนิดแบบใครจะอยู่ใครจะไป คู่ที่ 9 ทวีศักดิ์ลูกโคกเกาะขอพันตูกับหมูต่อน้อยสิทธิ์ผู้ใหญ่เผาแบบมีรางวัลติดปลายนวม ดูคู่มวยในรายการคู่ที่ 1 โอเล่โรงเรียนกระเทียมวิทยาขอแลกหมัดกับชายเล็กสิทธิ์อ่อณัฐวุฒิคู่นี้อย่ากระพริบตาคู่ที่ 2 ดูยอดมวยไอเอสเสือใต้สิทธิ์อบตกอบโคกขามขอสกัดดาวรุ่งกับรักเล่สสปกรณ์คู่นี้สุดมัน คู่ที่ 3 ดูยอดมวยดาวรุ่งเมธีโรงเรียนกระเทียมวิทยาใส่กับนักชกจอมล่ารางวัลก้องชัยสิทธิสารวัตรเพิ่มคู่ที่ 4 แก้วทองโรงเรียนกระเทียมวิทยาขอแลกแข้งกับลูกขวัญดาบติ้วปราศาสตร์ดูมวยหญิงคู่ที่ 5 ยอดดวงจันทร์สิทธิ์เจก่อนขอต่อกลอนกับเพชรดำบอพิมพ์เพชรคู่ที่ 6 โจ๊กเกอร์โรงเรียนกระเทียมวิทยาขอวัดใจกับวันเฉลิมนงลักกุ้งเผาคู่ที่ 7 ดูยอดมวยเชิงสูงแกรมมี่สิทธิ์ผู้ใหญ่เติ้ลขออาสาดับความห้าวกับชายเดชสิทธิ์อณัฐวุฒิคู่นี้มันคู่ที่ 8 เอกเล็กน็อตใหม่เพชรอำไพใส่กับชาโอเล่สิทธิ์อบตบุญเพ็งดูคู่คำคู่ที่ 9 ยอดนักชกแข้งโหดยอดภูสิงห์โรงเรียนกระเทียมวิทยาขอลุยรมนากับปราดอัศวินพรโชควัสดุคู่นี้บอกได้คำเดียวว่ามัน ดูยอดมวยรองคู่เอกในรายการคู่ที่ 10 นักชกขวัญใจมหาชนเพชรช่องจอมสิทธิสารวัตรสายขอวัดใจกับสั่งรบทอไกรเนตรแบบมีรางวัลติดปลายนวมดูคู่เอกในรายการเอกที่ 1 นักชกจอมบูวันพิชิตเพชรเชิงชายขออัดแข้งแทงเข่ากับพันฤทธิ์วันดีทีวีชัยคู่นี้มีน็อกมีนับมีหลับมีเฮ เอกที่ 2 ดูยอดมวยดาวรุ่งบัวแก้ว MC77 ขอยืนปักหลักแลกหมัดกับกุมารทองจิตเมืองนนท์คู่นี้รับรองมันถึงใจ ร่วมสนุกกับมหาลัยกอไก่และลุ้นโชคลุ้นรางวัลใหญ่มากมายกับสอยดาวสาวเดือน รายการมวยนัดนี้เก็บบัตรเข้าชม 100 บาทสนับสนุนโดยนายสมบัติเพชรกล้านายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระเทียมนายแดดพิมพ์จันทร์รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระเทียมนายยานจันนุบินรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระเทียมนายชื่นเอิบบุญประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกระเทียมและคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกระเทียมนายนิสันมณีแสงกำนันตำบลกระเทียมและชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลกระเทียมร้านทรัพย์รุ่งเรืองบ้านถนนร้านพรโชควัสดุอำเภอกาบเชิงโรงน้ำแข็งรัชพลไอเฮาบ้านหนองยาวคุณธีรพัฒน์นพพิบูลคุณธรรมนูญรักษาวงศ์กบสมุนไพรบ้านหมื่นชัยคุณวุฒิชัยคุณวิชุดาชัยพรคุณชลทิชาสมุนไพรไทยบ้านถนนคุณสวรรณีสตากล้า ประสานคู่มวยโดย ดาบชิดพระแก้ว สอบต. ประกอบบุญสวัสดิ์จัดโดยนายจำนงใจหนึ่งผู้ใหญ่บ้านถนนหมู่ที่ 5 นายรื่นสมสวย ผู้ใหญ่บ้านหมื่นชัยหมู่ที่ 6 นายพานุแย้มรำสอบต.หมู่ที่ 5 นายชำนาญนาดีสอบต.หมู่ที่ 6 และพี่น้องชาวบ้านถนนหมู่ที่ 5 และบ้านหมื่นชัยหมู่ที่ 6 ทุกคนอย่าลืมคืนวันที่ 9 มีนาคมกับรายการมวยนัดใหญ่ชวนพี่ชวนน้องชวนกันมาชม นัดกันมาเชียร์ไม่ควรพลาดชม มาเที่ยวงานสืบสานตำนานปราสาทมีชัย เริ่มวันที่ 9 ถึงวันที่ 12 มีนาคม 2566 นี้ พบกันณโบราณสถานปราสาทมีชัยตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์